สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกทุกท่านเลยนะคะ คลิปนี้เป็นเรื่องด่วนของชาวราศีพิจิก เรามาดูกันสิว่า เรื่องด่วนที่คุณต้องรู้ตอนนี้ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในอีกสามวันนะคะ ชาวราศีพิจิกค่ะ เรื่องด่วนของชาวราศีพิจิก ในอีกสามวันนี้นะคะ ขอพลังงานชาวราศีพิจิกค่ะ เรื่องด่วนที่จะเกิดขึ้นกับคุณในสามวันนี้ค่ะ ใบแรก สามถ้วยนะคะ ความสุขความสนุกสนาน การเฉลิมฉลองที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ การได้พบเจอพบปะเพื่อนฝูง พบเจอพบปะกับบุคคล ครอบครัว การได้ออกเดท การได้ไปงานนู่นงานนี่ มีงานอีเวนต์บ่อยๆในช่วงช่วงนี้ ความสุขที่มันแหมมันล้นจริงๆนะคะ เขาเรียกว่าความสุขความสนุกสนานจริงๆค่ะ ที่เกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ การได้ออกเดทพบเจอพบรักกับคนที่ใช่คู่ที่ใช่ การได้อยู่ท่ามกลางห้อมล้อมนะคะ กับความสุขจริงๆนะคะ The Hangman นะคะ บางอย่างก็นิ่งๆนะคะ บางสิ่งบางอย่างต้องนิ่งๆ ต้องใช้การคิดทบทวน การตกผลึกไตร่ตรองกับบางอย่างนะคะ เชื่อว่าคุณรู้สึกว่าคุณทำได้ อะไรที่ต้องเว้นระยะห่าง อะไรที่ต้อง เอ่อ ค่อยๆใช้เหตุและผล ใช้ความรู้สึกกันอย่างคิด อย่างความรู้สึกของตัวเองนะคะ เช่นอาจจะมีใครเข้ามารวดเร็วกระทันหันแบบนี้ เราก็จะต้องเบรกก่อนดูก่อนนะว่าเขาเป็นคนจริงหรือไม่จริงอะไรแบบนี้นะคะ Queen of Wands ค่ะ อารมณ์ค่ะ เบรกอารมณ์ ความอีโก้บางอย่างนะคะ ความ ความคิดอะไรที่มันกระทันหันนะคะ ลงนะคะ ปล่อยจิตใจให้ว่างๆเบาสบายๆนะคะ จงเป็นแสงสว่างให้กับตัวเองและแสงสว่างให้กับบุคคลรอบข้าง หรือบริวารของคุณ แรงบันดาลใจพลังใจความเก่งความสามารถของคุณในธุร- ทำธุรกิจหน้าที่การงาน จะทำให้คุณได้เติบโตประสบความสำเร็จ หรือว่าถ้าทำงานหนักในช่วงช่วงนี้ก็จะต้องใส่ใจดูแลตัวเองสุขภาพ อารมณ์ความคิดความรู้สึกค่ะ เพราะว่าคุณกำลังเติบโตนะคะ แล้วก็ เป็นมากกว่าในสิ่งที่คุณคิดไว้ สามดาบนะคะ อย่างคิดกับความรู้สึกอารมณ์ความรักบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยนะคะ ความวิตกกังวลความเครียดความคิดมากนะคะ สุขภาพร่างกายไม่ว่าจะเป็นสุขภาพใจ ความวิตกกังวลเครียดไปก่อนนะคะ ยังไม่ถึงเหตุการณ์นั้นๆ หรือว่าอุปสรรคเกิดขึ้น หัวใจที่จะต้องใช้วันเวลาในการฮีลใจ หรือว่าการเริ่มต้นใหม่สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ สมานหัวใจตัวเองได้แล้ว ปล่อยวางความสุขพลังงานของตัวเอง ได้พลังงานที่ใหม่ที่ดีกว่าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของความรัก คุณจะได้พบเจอความรักที่ดีกว่า ที่เข้ามาฮีลใจของคุณ ที่เป็น The Sun ของคุณ ที่มาเข้า เข้ามาหล่อหลอม ฮีลใจของคุณให้ประสาน ให้เป็นหัวใจ ที่ดีกว่า พบเจอพบรักกับใครบางคนที่ถูกใจ กับคนที่ใช่ พบเจอกับ The Sun ของคุณที่ทำให้คุณ ที่ทำให้คุณเป็นคนใหม่ที่ดีกว่า ที่ทำให้คุณมีพลังมากๆเหลือเกิน เพราะว่าความรักคนรักของคุณที่เป็นคนรักแท้จริงๆ จะเข้ามาทำให้คุณเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่มากๆ ทำให้คุณเป็นคนที่ดีกว่าเดิม เป็นพลังของกันและกันสะท้อนความสุขสะท้อน passion ของกันและกัน และถ้าคุณพบเจอกับเขาไม่ว่าจะช่อง ช่องทางไหนก็แล้วแต่ ขอให้เป็นมุมมองของความเป็นเพื่อน ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆให้ความสัมพันธ์ และหนึ่งในนั้น ใครในนั้น ถ้าเป็นคนไม่ใช่ สุดท้ายคุณจะได้ตัดตัดจบ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ หรือว่าได้รู้แล้วว่าคนนี้ใช่ คนนี้ไม่ใช่นั่นเองนะคะ กิจกรรมดีๆ เรื่องราวดีๆกำลังจะเกิดขึ้น ถ้าคุณกำลังทำกิจการหุ้นส่วนลงทุนในเรื่องของอะไร ก็จะต้องคุยเจรจาเรื่องของเอกสารให้ดีนะคะ การได้ลงหุ้นส่วนทำธุรกิจหน้าที่การงานกับเพื่อนอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าแปดดาบความวิตกกังวลความเครียด อะไรเดิมๆเก่าๆมันยังคงอยู่อะค่ะ บางสิ่งบางอย่างที่ต้องตัดวางและปล่อยวางให้ได้ อะไรที่ย้ำเดิมๆซ้ำคิดเดิมๆจะทำให้เกิดเรื่องของสุขภาพ ความคิดมาก ความกังวลร่างกายเราที่ต้องบอบช้ำความคิดความรู้สึก เพราะฉะนั้นปลดปล่อยพลังงานของตัวเอง ใช้ความรู้สึก รู้สึกว่าเรามีความสุขกับตรงไหน เราก็ทำตรงนั้นที่เป็นความสุขจริงๆ ที่ไม่ใช่ความสุขที่ เอ่อ กอบโกยจากบุคคลรอบข้าง หรือว่าภายนอก เป็นความสุขจากภายในจริงๆ อะไรที่เราจะต้องปิดกั้น อะไรที่เราจะต้องตัดจบ อะไรที่เราจะต้องคิดว่าทบทวน อันไหนสำคัญไม่สำคัญนะคะ The Sun ออกมาระหว่างกลาง นั่นหมายถึงว่ามีเรื่องราวที่ ที่ดีเกิดขึ้นกับเรื่องไม่ดีนะคะ มันบางอย่างมันอาจจะมี เอ่อ ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ ในช่วงนี้นั่นเองค่ะ เรื่องด่วนที่กำลังจะเกิดขึ้นใน สาม วัน สิบ ไม้เท้านะคะ อะไรที่หนักเหนื่อยนะคะ การทำงานหนัก การพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ หรือว่าความเครียดนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ เรื่องราวของความรัก ถ้ารู้สึกว่า control ไม่ได้ในเวลาเดียวกันกับการงาน เราก็จะต้องปล่อยวางไว้ก่อนนะคะ วางไว้ก่อนแล้วเชื่อมั่นให้ได้ว่าถ้าเขาเป็นคู่เราจริงๆอ่ะ เขาจะต้องส่งเสริมเราให้กำลังใจให้พลังใจเรา แล้วก็เป็นคู่ชีวิตคู่แท้ของเราจริงๆ แต่ถ้าใครไม่ใช่คุณก็ต้องปล่อยวางอนุญาตให้คนคนนั้นออกไปจากชีวิตของคุณนะคะ สิ่งที่คุณรอคอยและมุ่งหวัง มันจะเป็นไปอย่างช้าๆ อะไรก็ตามแต่ถ้าได้มายากยิ่งมีคุณค่าในการรอคอย ยิ่งมีคุณค่าในการจับต้องได้ ความรักก็เหมือนกัน เขาคนนั้นจะต้องเป็นคนที่มีความสุขแล้วเข้ามาเติมเต็มคุณจริงๆ ถ้าใครมีความทุกข์เข้ามาทำให้คุณยิ่งทุกข์ยิ่งเสียใจยิ่งเจ็บปวด คุณสามารถตัดจบได้เลย คุณหวงแหนความโสดของตัวเองได้เลยค่ะ เพราะความรักที่ดีคุณจะเจอคนที่เขาโสดโสดจริงๆค่ะ โสดแบบ friendly ดูดีมีเสน่ห์มีไลฟ์สไตล์เป้าหมายที่เหมือนกันกับคุณ แต่เขาเป็นคนที่เติมเต็มตัวเองที่ไม่มองหาความสุขจากคนอื่น และเขารู้ว่าความสุขในความสัมพันธ์จะต้องทำอย่างไร Infinity เรื่องบางเรื่องที่คุณจะรู้สึกว่ามันจะสะท้อนให้เห็นถึงการ balance จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพ สุขภาพ การงาน แล้วก็การเงินที่โดดเด่นนะคะ แล้วก็เรื่องของความเครียดของตัวเองที่คุณจะต้อง balance จริงๆ เพราะว่า Infinity คุณดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามา ถ้าสมมติว่าคุณกำลังคิดลบกับอะไรกับตัวเองก็ตามแต่สิ่งลบๆนั้นมันจะเข้ามา ลบนั้นอาจจะเป็น คิดลบในเรื่องของอะไรก็ตาม สิ่งลบๆเข้ามาอาจจะเป็น บรรยากาศลบก็ได้นะคะ วันนี้ฝุ่นเยอะอ่ะเป็นลบอีกละ วันนี้รู้สึกว่ารถติดมากอ่ะเป็นลบอีกแล้ว แบบนี้ก็ได้เช่นกัน แต่แต่มันจะต้องบริหารจริงๆ เพราะว่าอาจจะเกิดเรื่องของ The Death เกิดขึ้นสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพเรื่องอะไรก็ตาม หรือว่าอะไรเก่าๆเดิมๆกลับเข้ามาให้คุณต้อง ต้องตัดสินใจ นะคะ กลับเข้ามาให้ต้อง balance ปรับจูนอะไรบางอย่าง หรือว่าอาจจะต้องถอยกับอะไรที่เป็นประเด็น toxic ออกมา แล้วก็ค่อยๆให้วันเวลาเกิดขึ้น สองเหรียญคือการ balance ปรับสมดุลชีวิตใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรก็ตาม ความคิดความรู้สึกการงาน แล้วก็การปล่อยวางจากสิ่งดีๆ เข้ามาหาเรา อะไรที่ไม่ดีตัดจบ เพราะว่าสิ่งที่ไม่ดีมันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกเจริญรุ่งเรืองค่ะ แล้วก็ความรักที่ดีต้องทำให้เราเจริญรุ่งเรือง เติบโตก้าวหน้าไปด้วยกันเป็นความรักที่ไม่ดีถึงแม้ว่าเรารู้สึกว่าอยากตัดจบมันก็ยากนะ เพราะว่ามันเกิดเรื่องของความผูกพันไปแล้ว แต่ว่ามันก็เป็นไปได้ ถ้าเรารู้สึกว่าค่อยๆฮีลใจตัวเอง ค่อยๆที่จะปรับเปลี่ยนอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองค่ะ จงหวงแหนความเป็นตัวของตัวเอง จงหวงแหนทรัพย์สมบัติของตัวคุณเอง ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม อย่าไว้ใจอย่าเชื่อใจใครง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือว่าออนไลน์นะคะ อาจจะมีใครเข้ามารู้สึกว่า เอ่อต้องการที่จะให้คุณ support ดูแลแบบนี้นะคะ ก็จะต้องตัดสินใจเด็ดขาดอย่างชัดเจนจริงๆ การทำบุญทำทานทำได้ ทำแบบทำที่แบบทำทานเท่าที่ให้ ให้อย่างไม่หวังผลตอบแทน แต่ถ้าคุณทำบุญกับคนไม่ขึ้น ยังไงก็นะนะคะ ต้องใจแข็งจริงๆนะคะ The Death ก็เน้นย้ำเรื่องสุขภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพความคิด เรื่องสุขภาพภายใน อารมณ์นะคะ แล้วก็ทุกอย่างเลย เพราะฉะนั้นต้องปรับสมดุลตัวเองใหม่นะ แล้วก็ เชื่อมั่นค่ะว่าคุณกำลังได้ พบเจอสิ่งที่คุณไม่คาดฝัน เพราะเรื่องราวเหตุการณ์บางอย่างมันเกิดขึ้นซ้ำๆเดิมๆได้ทุกครั้งได้ได้เสมอเลย เพราะว่าอนาคตมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้เสมอนะคะ อย่าลืมใส่ใจตัวเราเอง แล้วก็บุคคลรอบข้างด้วยนะคะ The Death นะสุขภาพนะคะ รายรับรายจ่ายที่ต้องวางแผนใหม่ ถ้าคุณอยากมีเงินทองใช้ไหลเข้ามาในกระเป๋ามากขึ้นนะคะ ถ้ามีงานอีเวนต์บ่อยๆ ได้เงินขึ้น ได้เงินมากขึ้นก็ดีเลย แต่ถ้างานอีเวนต์บ่อยๆ ได้เสียเงินอันนี้ก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะทุกคน อ่า นะคะ ทีนี้เราขอคำตอบหน่อยค่ะ ว่าเกิดอะไรขึ้นอีกนะ ไพ่อยากจะสื่ออะไรอีก Don't stop ค่ะ ไปต่อนะ ถ้าคุณกำลังมองหาโอกาสใหม่ๆอยู่นะคะ จงเข้าหาโอกาส แล้วก็ฟังเสียงสัญชาตญาณในตัวตนของคุณ Listen to your intuition helpful people ค่ะ รู้สึกว่าถ้าหนักเหนื่อยหรือว่าจิตวิตกกังวลกับอะไรอยากผ่อนคลายอาจจะต้องทำบุญทำทานนะคะปล่อยวางนะอย่างที่บอกค่ะทำบุญกับผู้คน ทำทานกับผู้คนนะคะส่งเสริมบริวารหน้าที่การงานและองค์กรให้เติบโตแล้วก็ระวังเรื่องคำพูดนะคะระวังเรื่องของการพูดคุยระวังเรื่องของการเจรจานะคะ อาจจะต้องใจเย็นๆการคุยกันเจรจาที่ ที่ smooth มากขึ้นนะคะแล้วก็ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ค่ะมันก็จะเกิดในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงลุยไปต่อกับธุรกิจหน้าที่การงานแล้วก็อุปสรรคที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ความเหนื่อยความท้ออะไรก็ตามแล้วก็ฟังเสียงสัญชาตญาณในตัวตนของคุณให้ดี สายบางสิ่งบางอย่างออกมาจากสัญชาตญาณความรู้สึกของคุณเวลาที่เรามีความใจร้อนอีโก้หรือว่าความใจร้อนวู่วามมากๆอย่าเพิ่งใช้สัญญาณใดๆจากจากอารมณ์ของเราให้เรามีความสุขให้มีความสงบก่อนเป็นตัวเองก่อนที่ไม่สูญเสียความเป็นตัวของตัวเองแล้วเราค่อยใช้สัญชาตญาณในการตัดสินใจการเริ่มต้นนั้นๆที่จะทำอะไรในสิ่งที่อยากทำหรือว่าตัดสินใจอะไรนะคะอืม นี่คือ เรื่องด่วนจริงๆนะคะ เพราะว่าบางท่านอาจจะมีกิจการการงานการเติบโตธุรกิจหน้าที่การงานการพูดคุยการเจรจาเนาะเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเกิดเรื่องของข้ออะไรบางอย่างเกิดขึ้นได้หรือว่าเราอาจจะคิดมากวิตกกังวลไปก่อนแบบนี้ค่ะหรือว่าการเอาเหตุผลของตัวเองเป็นหลักบางทีมันอาจจะเกิดเรื่องของ อืมความหวาดระแวงหรือว่าความกังวลหรือว่า toxic เกิดขึ้นหรือว่าบางอย่างเกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นก็แบบปล่อยใจให้สบายๆนะคะ อะไรที่มันจะเกิดขึ้น ด้วย ความใจร้อน หรือว่าเกิดขึ้นมาแล้วมัน มันอาจจะต้องเหมือนกับว่าลองคุยกันใหม่ปรับจูนกันใหม่นั่นเองค่ะไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะคะเป็นกำลังใจให้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะแล้วก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ